ไทยประกันชีวิต รถจักรยานยนต์ซูซูกิเลส
เอาละค่ะกลับมาสู่รายการชิงช้าสวรรค์ปีที่แปดนะคะกับช่วงนี้เลยโอ้โหบางกอกเอาละค่ะตอนนี้ค่ะเราอยู่ในบรรยากาศของฤดูฝนรอบแรกนะคะค้นหาโรงเรียนที่สามแล้วนะคะคุณผู้ชมที่จะเข้ารอบแปดทีมค่ะ
โอ้โหบางกอก แล้ววันนี้ทั้งสองโรงเรียนนะครับมาใหม่ทั้งสองโรงเรียนเลยอีกหนึ่งโรงเรียนนั้นมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ครับผม
นั่นคือโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมครับ
ค่ะอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะมาจากทางใต้เลยค่ะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามหนึ่งค่ะมาครั้งแรกเหมือนกันทั้งคู่นี้
อะไรจะเกิดขึ้นแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยบางทีเขามีทีเด็ดเขาอาจจะซุ่มกันมาหลายๆปีเมื่อดูมาแล้วก็เอ้ยลองมาดูกันสักหน่อยเป็นไง
ค่ะ หลายๆโรงเรียนนะคะกลัวโรงเรียนที่มาครั้งแรกเพราะเดาทางไม่ถูก
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเขาจะเอาอะไรมาให้พวกเราดูนะคะไปแอบมาแล้วค่ะแอบซุ่มดูเลยนะคะกับช่วงนี้เลยโอ้โหบางกอก
โอ้โหบาง
มาเริ่มกันที่โรงเรียนหล่มสักวิทยาคมกันเลยครับซึ่งเราจะตามน้องๆไปฟังเสียงนักร้องสดๆกันครับ
ค่ะ ชื่อน้องแอลค่ะ
พี่วายเพื่อนไปแต่งหน้าก่อนแล้วค่อยมาร้องดีกว่าไหมครับเนี่ย
หนึ่งดวงจันทร์แถวสุพรรณบุรี
เมื่อกี้พี่แซวเล่นนะครับแต่เสียงบาดใจมากๆเลยครับ
สุดท้ายนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมลูกทุ่งโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับน้องๆกันด้วยนะครับ
ทุ่
มากันที่อีกฝั่งบ้างครับแม่นักร้องของโรงเรียนนี้ร้องเพลงเปิดตัวมาเลยครับ
งกระโจ มทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง ใจฉัน
เสียงดีจริงๆครับ
เป็นไงคะพร้อมไหมคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ หนูไม่ได้ไปเป็นนักร้องหรอกค่ะ
อ้าวร้องอยู่ตั้งนานนี่ไม่ใช่นักร้องเหรอเนี่ยแล้วนักร้องตัวจริงอยู่ไหนกันครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายปราโมทชัยพิทักษ์ครับ ชื่อเล่นชื่อบูมครับ
ตื่นเต้นไหม
ก็ไม่ตื่นเต้นแค่เราทำให้ดีที่สุดทำเหมือนตอนที่เราซ้อมอะครับ
ขอลองฟังเสียงจากนักร้องตัวจริงหน่อยสิครับ
ฉันปลูกต้นไม้เอาไว้ชายคา ต้น หนึ่ง
หน้าออดอ้อนขนาดนี้แม่ยกทั่วประเทศคงใจละลายกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้เราไปสนุกกันต่อกับไนท์บา